สบายดี
สบายดีมาฮอดเฮือนแล้วเด้อ
ตอนนี้ฮอดลาวแล้วทุกคน น้องหนิงกายังอยู่เวียงจันทน์แม่บางป้าติ้งยังอยู่เวียงจันทน์เบิดหักก็มาฮอดทุกคน
แม่น อืม
แล้วพอมาฮอดลาวเนาะก็ได้ยินข่าวดี เอื้อยแจ้งข่าวดีน้องหนิงทุกคน
อืม
แต่ว่าน้องหนิง
ได้ยิน
ฮู้ตั้งแต่
ตัวพายหน่อย
ฮู้ตั้งแต่ตอนอยู่ไทยแล้วเพราะว่าเฮานัดกันอยู่พูนว่ามาลาวจึงสิบอกหนิงทุกคนนั่นก็คือตอนนี้น้องหนิงได้รับเงินจาก YouTube แล้วเนาะ
แม่น
เป็นเด้อ
ดีใจก็ยิ้มเก็บไปเลยเด้อแก้วนี่
น้องหนิงดีใจเฮงทุกคนว่าสั้นเนาะโอ้เข้าใจความรู้สึกเลยเพราะว่าน้องหนิงก็เคยได้เด้เนาะก็เลยเข้าใจความรู้สึก
ที่อันกดเงินมาเลยเอสซีเฮอร์ยังจีนอยู่เลย
เออ
ลืมลืม
เออเอ้ยว่าสิเซอร์ไพรส์หนิงว่าซั่นทุกคน อันนี้เซอร์ไพรส์แค่บอกเนาะแต่ว่าบ่ได้กดเงินมาให้คันกดเงินมาให้เจอโห
อืม อืม
เนาะแดงหน้าแดงหุ่นๆแล้วแหละเนาะ
ฟ้าวเด้เพราะว่าปะติ่งแม่มื้ออื่นสิเมื่อ
เอา
เออ
เด้
เออเพิ่นคิดว่าสิเมื่อเด้
แล้วอันก่อนเฮาสิ มันก็สิเมื่อมื้ออื่นได้เงินละ
จ้ะ
ตอนแรกทำอิฐน้องหนิงว่า
ว่ายากอันอยากเลาะแคมของแลมาแต่ละเทื่อหันบ่เคยไปเลาะจักเทื่อแคมของหั่นน่ะ
มีบุญอีกเด้
เออ
ดอกอีสาน
อัน
อยู่บนช่วงเฮือก้อนเลย
เออ
เงินก็สิเบิด
<laughs> สิส่วนหนิงเพิ่นว่าได้เงิน YouTube แล้วสิไปยักอยู่เวียงก่อนว่าซั่นเพราะว่าน้องลี่ก็มีธุระอยู่เวียงยังบ่ได้เมือมีแต่แม่เมือแล้วมื้อนี้เนาะกะน้องหนิงได้รับเงินแล้วแล้วครอบครัวน้องหนิงกับน้องลี่ครอบครัวเฮาสิพากันไปเลี้ยงฉลองกับน้องหนิงทุกคนแสดงความยินดีกับน้องหนิงเนาะสิไปซื้อ
แม่น อืม แม่น ไปกินจุ่มอันเดยวก็ฮ้านจุ่มสิวะ
คิดว่าสิพากันไปกินดาด
อืม
เนาะก็คือตอนแรกว่ายังบ่อยากกินมื้อนี้เฮาเมื่อยจากการเดินทาง
อืม
แต่ว่าป้าติ้งกับแม่หันเพิ่นสิเมื่อ
มื้ออื่นเช้า
ก็เลยว่าต้องได้ไปกินนำกันมื้อนี้ฉลองให้มันแล้วทุกคนเนาะเป็นเด้อได้ยินข่าวดีเอาแบบได้ยินคำทำอิฐนะเคยก็สงสัยได้ว่าเพราะว่าเฮ็ดแบบเฮาเฮ็ดแบบ
แม่น สงสัยอยู่สงสัยเพราะว่าอั่นอันนั้นมันเตือนเด้มันเตือนแต่ตอนสิมาพุ่นนะ
เออ มันมันเตือนอยู่อีเมลทุกคนถ้าหากเฮาได้เงินแล้วนะมันสิเตือนอยู่อีเมลเนาะหนิงว่า
เออ เพิ่น เพิ่นว่าอั่นส่งมาว่าถ้าบ่ได้เงินภายในห้ามื้อแล้วให้แจ้งกลับเพิ่นว่าซี้
เออก็สงสัยได้แล้วเนาะ
เออสงสัยได้แล้วนะได้หน่อยหนึงแล้วก็มาแล้วก็เพิ่นสองคนก็ซุบซิบซุบซิบกันอยู่
ซุบซิบแต่บ่ได้ซุบซิบเรื่องนี้ก่อน
อืมบ่
เนาะเฮาบ่ได้ล่มกันเลยจักหน่อยน่ะมีแต่ล่มแต่ตอนมือไปพุ่น
อืม
เอาเป็นว่าได้ละเนาะก็ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี เด้อเนาะขอบคุณ
ก็ขอบใจ พี เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามตั้งแต่แรกเลยนั่นคุณเนาะถ้าบ่มี พี เอฟ ซี น้องหนิงก็สิบ่มีมื้อนี้เลยเด้อทุกคนเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
ไปเดี๋ยวเราไปเออ <laughs> เราตัดคำกันฟ้าว
ตัดเขา
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ห้านด้านเลยทุกคนสิหมดงบไปเท่าไหร่แล้วกันสิได้ไปกินอยู่ห้านได้เนาะ
อืม
เออเอาถามความรู้สึกป้าติ้งน้อยนึงก่อนเป็นเด้อ
อ้าว
ลูกสาวล่าได้เงินจาก YouTube ตั้งอก้ตั้งใจ
โอ ก็ดีใจเลยเนาะดีใจแท้ว่าเนาะจนบ่ฮู้แนวสิเว้าเลย
ปะติง
ไปไทย ไปไทยก็ได้ไปมาแล้วเนาะเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเพิ่นเฮ็ดประเพณีบุญออกพรรษาแล้วก็งานเฉลิมฉลองอันใดก็ รำถวายใช่ปะ
ลำพระวายพญานาค
รำถวายพญาจะพญานาคอยู่อันจังหวัดหนองคายเนาะ แม่นางก็ได้ไปน้องลี่น้องนิ่งน้องโรดก็ไปแม่บางก็ไป
อืม
ก็ได้ไปเฮ็ดหลายอันหลายอย่างเนาะก็รู้สึกว่าดีใจ
ปะติง
ภูมิใจที่สุด
ปะติงเป็นผู้ที่ support น้องหนิงหลักๆเลย เป็นต้นทุนให้ทุกคน
เออ
<laughs> โอเคไปไปเจอกันอยู่ฮานดาดเนาะดีใจนำสุขุสุคน
ไป ดีใจละ
มีคนติดรถทาละเฮาต้องฟาวละทุกคน แล้วก็ ไปติดตามซองน้องหนิงเนี่ยเด้อทุกคนเด้อหนิงสาวลาวไปเบิ่งความในใจของนางนางที่ว่าเนี่ยเด้ออยู่ซองนางเนาะ
แม่นไปอันนั้นมาพุ่นแหละ
เออ ไปหาไปเจอกันอยู่ฮานดาดเนาะ
ไปตอนนี้ฟ้าว
หลังจากที่เราออกมาจากเฮือนเนาะทุกคนเนาะขี่รถมาก็ประมาณ สิบปลายนาทีได้ทุกคนว่าบ่ไกลก็ไกลเติบเนาะห่างจากเฮือนทุกคน อันนี้จะเป็นซีนดาดชื่อฮ้านเพิ่นว่าฮ้านจับดาดเนาะทุกคนเนาะอยู่ลาวเพิ่นก็มีหลายสาขาเลยทุกคนฮ้านนี้เพิ่นขึ้นชื่อเรื่องบริการหลายเนาะว่องไวทันใจสุดยอดทุกคน น้องลี่ถ่ายคลิปนี้ทุกคนหลังจากที่ถ่ายคลิปแสดงความยินดีอหย่างกับน้องหนิง ค่ะหลังจากที่กลับมาจากไทยเนาะน้องลี่ก็บ่สบายอย่างหนักเลยทุกคนไข้ขึ้นสูงแฮงเป็นหวัดเป็นไอเจ็บคอเนาะแต่กะยังถ่ายคลิปตัดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่าเนาะตอนที่พากย์เสียงนี่ก็คือแบบเจ็บคอเป็นไข้แฮงทุกคนเนาะ หลังจากที่เรามาฮอดฮ้านทุกคน อันนี้จะเป็น สิ่งที่เพิ่นเอามาให้เราเลยทุกคนมันเป็นซินดาดแบบ บุฟเฟ่ต์เนาะทุกคนเนาะกินได้บ่อั้นแล้วก็บ่มีเวลาจำกัดทุกคน คนละเจ็ดสิบเก้าพันกีบเองทุกคนประมาณร้อยกว่าบาทหน่อยๆนะทุกคนเนาะ บ่ฮอดสองร้อยบาทซำเด้อเนาะ นี่ทุกคนเพิ่นก็สิเอามาให้ประมาณนี้เลยมีกุ้งมีปลามีสามชั้นมี ชิ้นมีเนื้องัวทุกคนเนาะมีแจ่วสุกี้มี น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะตอนนี้น้องหนิงก็เอา ผักเอาหยังเอาซีนมาดาดเรียบร้อยทุกคนมื้อนี้เฮามากัน ประมาณเจ็ดคนเนาะทุกคนเนาะแม่นละเจ็ดคน กับเป็นอยู่ผู้นึงเนาะ พอแต่เฮามาฮอดฮ้านทุกคนเพิ่นกะ พนักงานเพิ่นก็เอามาให้เลยทุกคนบอกเลยว่าว่องไวทันใจสุดทุกคนถ้าผู้ใดได้มีโอกาสได้มาทางฝั่งลาวอยากให้มาลองทุกคนฮ้านนี้น่ะเนาะ แบบพอแต่สั่งนะพนักงานเพิ่นแล่นเลยทุกคนแล่นแบบแล่นไปเอามาให้เฮาเลยนะเนาะแล่นไปแล่นมาบ่แม่นบริการในโต๊ะเฮาได้เนาะบริการหลายๆโต๊ะเป็นแบบนี้ทุกคนเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ว่าเป็นจั่งใดดาดบุฟเฟ่เนื้อทุกคนเนาะ แล้วก็กุ้งกะเนยกุ้งกะ <laughs> ได้ประมาณนั้นทุกคนเนาะ เราได้สั่งเอา ตอนแรกเพิ่นจะเอามาให้เราเซตใหญ่แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็สิได้สั่งเอากุ้ง เฉพาะกุ้งเพิ่นก็สิเอาเอากุ้งมาให้เราเนาะ ตอนนี้แม่กำลังลมอายอยู่ทุกคนเนาะ อายก็ถามว่าไปไสไปเที่ยวไทยมาม่วนบ่เนาะ แม่ก็เลยว่ายึงให้เบิ่งมากินดอกกินดาดว่าซั่นเนาะ เพิ่นเปิดเพลงดังบ่ได้ยินเนาะทุกคน ตอนนี้น้องหนิงก็ได้เงินรับเงิน YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถ้าลงคลิปนี้ไป เอฟ ซี ก็สิได้ถามมาว่าน้องหนิงได้เงินเท่าใดเนาะ คือว่าเอ็ดดนแล้ว อันนี้น้องหนิงเพิ่นก็ได้พอเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปต่อไปทุกคน น้องลี่ถามน้องหนิงว่าดีใจหลายบ่ หนิงว่าดีใจแฮง เพราะว่าอันนี้เป็นเงินก้อนแรกที่หนิงหาได้ด้วยตัวเองและได้เป็นก้อนแบบนี้ว่าซั่นทุกคนเนาะ อันนี้น้องลี่เข้าใจความรู้สึกเลย เพราะว่าน้องลี่ก็เคยได้เป็นเงินก้อนแรกที่เฮาหาได้ด้วยน้ำเหือน้ำพักน้ำแรงเฮาทุกคน แล้วหลังจากนี้น้องลี่ก็บอกหนิงว่าให้ตั้งใจตั้งอกตั้งใจเฮ็ดคลิปเด้อเนาะ หนิงก็ว่าโอเคว่าซั่น จนเว้าไปเว้ามาจนตอนนี้ก็ได้กินแล้วทุกคนเนาะ ตอนเฮาไปนี่ประมาณหนึ่งทุ่มทุกคน กลับมาฮอดเฮือนก็พอดีสามทุ่มทุกคน ร้านนี้ก็เป็นสาขาใกล้ๆบ้านน้องลี่เองเนาะ บอกเลยว่าร้านนี้นะคนเต็มทุกมื้อทุกคน ถ้าถามว่าแซ่บบ่ น้องลี่ว่าแซ่บได้ทุกคน มันก็เป็นมาตรฐานซี้นดาดหมูกระทะทั่วไปเลยทุกคน แต่ว่ามันก็เป็นของที่เฮามักกินเนาะ ถึงสิกินแล้วมันสิอยู่ยากตนโตก็ตามเนาะ ถึงแบบน้องลี่สิลดหุ่นมาตั้งว่าหลายเดือนจนน้องหนิงได้เงิน YouTube แล้วน้องหนิงน้องหนิงมาเลี้ยงฉลองน้องลี่ก็เลยว่าได้อดกินนำเนาะทุกคนเนาะ ความจริงน้องลี่บ่อยากกินเลย เพราะว่ากินแล้วเวลากินไปแล้วแล้วรู้สึกว่ามันติดมันน้ำมันมันติดคอจังได๋บ่ฮู้ทุกคน และอีกอย่างก็หากะสิมาฮักฮู้ฮักตัวเองทุกคน เพราะว่าช่วงนี้น้องลี่บ่ค่อยสบายตลอดเลยเนาะ ก็เลยว่าต้องหาอิหยังกินเพื่อสุขภาพสุขภาพแด่สิดาเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากลงคลิปนี้ไป เอฟ ซี ก็สิถามเนาะ เมื่อกี้นี้เว้าเลยเทิดเทยมาเลยทุกคน เอฟ ซี ก็สิถามว่าน้องหนิงได้เงินเท่าใดเนาะ ก็คือมันเป็นกฎของ YouTube เด้อทุกคนเด้อ เฮาบ่สามารถเปิดเผยรายได้ของ YouTube ได้เนาะทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าได้น้อยนึงเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็กินแล้วทุกคน น้องลี่บอกเลยว่าทุกเทื่อที่น้องลี่กิน น้องลี่มีความสุขทุกคน กินหมูกระทะเทื่อใดนี่มีความสุขแฮงเนาะ มันแซ่บแซ่บ แต่เวลากินแล้วน่ะสิอยู่ยากหน่อยนึง งาบไปทุกคน น้องลี่ฮันสิมักกินแจ่วสุกี้หลายทุกคนทุกน้องลี่อยากให้พี่ เอฟ ซี ลองเด้อแจ่วสุกี้อยู่ทางฝั่งไทยกับอยู่ลาวนี่แตกต่างกัน ทุกคนน้องลี่น้องลี่เองมักแบบของลาวๆอยู่ลาวนี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นแบบสุกี้เป็นถั่วเหลืองบ่ทุกคนเพิ่นเฮ็ดมาจากถั่วอหย่างจากอย่างนี้เลยเนาะอยู่ไทยก็มีคือกันแต่ว่าเวลาไปกิน ซีนดาดหรือว่าหมูกระทะอยู่ทางฝั่งไทยหั้นนะมันสิเป็นอีกสุกี้อีกแบบทุกคนเนาะ แล้วน้องลี่รู้สึกว่ากินสุกี้แบบอยู่ลาวนี่มันสิอิ่มไวเฮ็ดให้เฮายากนำแต่ว่ากินอยู่ไทยหั้นกะ มันเป็นเฮ็ดให้เฮาแบบกินได้เรื่อยๆแจ่วส้มๆน้อยๆสินะเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือน้องลี่อิ่มแล้วทุกคนอยากอิ่มๆแล้วเพราะว่าโซซิมาถ่ายคลิปนี้ตอนนี้ก็คือน้องลี่ได้เห็นพนักงานเพิ่นแบบทั้งเสิร์ฟทั้งแล่นทุกคนแล้วอู้ครอบครัวน้องลี่ขนาดแบบเอ็นดูเฮงทุกคนน้องลี่ว่าสิบ่โปรโมทหาให้แล้วได้แต่ว่าเห็นเด็กเสิร์ฟ อ่าพนักงานเสิร์ฟเพิ่นน่ะตั้งอกตั้งใจทุกคนว่าแต่แบบพนักงานเข้ามาเพิ่นก็สิมาต้อนรับเอาเครื่องมาให้เลยเนี่ยทุกคนแล้วเพิ่นก็แบบเวลาเฮาสั่งอะนะเพิ่นก็สิแล่นทุกคนแล่นแบบ แล่นตั้งอกตั้งใจเฮ็ดเวียกขนาดเลยทุกคน เนาะสาขาที่น้องลี่มากินนี่น้องลี่ก็บ่สร้างสิแนะนำว่าตั้งอยู่แถวใดเด้อทุกคนเพราะว่าน้องลี่บ่เป็นคนพื้นที่ทุกคนอยู่เวียงนี่ก็ถ้าสิไปสิได้เอื้อยก็ได้ผ่านน้องลี่ไปทุกคนนี่ทุกคนเห็นบ่ ความตั้งใจของเพิ่นน่ะอันนั้นคือเล่นเอาอาหารไปเสิร์ฟให้คนได้หั่นน่ะเสิร์ฟให้ลูกค้าได้หั่นน่ะทุกคน เนาะ โอเคทุกคนประมาณนี้เด้อเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกัน ถามความรู้สึกหนิงอีกทีทุกคนเพราะว่าตอนนี้น้องลีอิ่มหลายแล้วก็แบตมืดทุกคนบ่ได้ถ่ายต่ออีกอย่างกะ ทางร้านเพิ่นเปิดเพลงเนาะ มันก็เลยติดลิขสิทธิ์ทุกคนน้องลีได้ถ่ายใหม่
ทุกคนหลังจากที่ไปส่งปะติ้งกับแม่กลับบ้านเนาะตอนนี้หนิง พาหนิงมาเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาแรกอยู่ลาวเนาะ หนิงยังบ่ทันมาจากเทื่อน้องลี่น่าจะเทื่อที่สามเทื่อนี้ทุกคนเนาะมันอยู่ไกลแห้งประมาณโอ้ไกลเติบเนาะและทางก็ค่อนข้างยากแด่ทุกคนบ่แม่นว่าอยู่แถวเวียงจันทน์และสิทางง่ายเลยเนาะค่อนข้างยากเติบเนาะ
แม่น แม่น ทางเส้นนี้มันยาก
เออแม่น เดี๋ยวสิพาหนิงมาใช้เงิน YouTube ก่อน
เงิน ห้าสิบพันกีบ
โอ้ เออทุกคนน้องลี่ลืมบอกว่าเฮาหมดงบไปเท่าไหร่เมื่อคืนนี้โอ้หนักเติบทุกคนเนาะ
เกือบพัน
เกือบพันบาททุกคนเนาะห้าแสนเสาเอ็ดว่ะ
เกือบว่า สาวหก
ห้าแสนเสาหกแล้วก็ให้ติปพนักงาน สาวพันกีบเนาะเป็นห้าแสนสี่สิบหกพันกีบทุกคนเพราะว่าพนักงานเพิ่นเฮ็ดเวียก
บริการดี
บริการดีแท้ดีว่าทุกคนคันเฮาสั่งนี่เพิ่นแล่นไปแล้วก็แล่นมาเลยเนาะ สุดยอดหลายทุกคน
พักได้กินอาหารก็ว่องไว ว่าแต่เราไปปุ๊บแล้วก็สั่งปั๊บเพิ่นก็มาให้เลย
เออ แม่นเฮาไปให้ยังบ่สั่งซ้ำกอเฮายังบ่ทันนั่งซ้ำเพิ่นเอามาให้เฮาละทุกคนเนาะ
ไอ้รถไปสั่ง <laughs> เออ
สั่งว่ะ เออเนาะแต่ว่าสั่งปึ๊บได้ปั๊บเลยทุกคนฮ้านหมูกระทะจับดาดเลยทุกคน ถ้าว่าเป็นภาษาไทยกะผู้ใดได้มาลาวก็ไปลองกินได้เนาะทุกเพิ่นดังเรื่องการบริการหลายทุกคนอยู่ในลาวนะ
แม่
เอาเป็นว่า พี เอฟ ซี มาก็อย่าลืมมาลองแวะลองเบิ้งด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวซีพาหนิงมาเลาะเซเว่นแล้วกะใช้เงินก้อนแรกที่ได้จาก YouTube เบิ้งเนาะ
ใช้ไปแล้วเมื่อคืนนี้
เออใช้ไปเมื่อหลายเติบเนาะ โอเค ถ้าไปติดตามซ่องหนิงสาวลาวเด้อทุกคน เลาะเซเว่นอยู่ลาว สาขาแรกตอนนี้เพิ่นมีสาขาสองแล้วเนาะ
สาสาขาโซ่แห่งไก่เหรอ
ไกลอู้ไปพุ่นน่ะ
อยู่หาดหลวงพุ่นเนาะ
จนว่าเมื่อยขี่รถมันนั่นน่ะ
มื้ออันมามื้อทำอิฐให้น้องลี่กับไอ้รถไป
เออแต่ว่าล่าสุดคลิปจากซองนางรจนาที่ได้ลงมือเด้อกับบู
เนาะ ยังบ่ลง มากับมากับมือหันห้ากะลง
เออ โอเค เจอกันคลิปหน้า ฝากติดตามน้องหนิงเดี๋ยวเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย